คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง ห้าพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ ได้ตัว โตโยต้า วีออส หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบแปด ไปใช้งานเลย ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ รายได้ สอง เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์สวยงามสุดๆไปเลยสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ ประหยัดงบในกระเป๋านะคะ ผ่อนสบายๆแนะนำคันนี้เลยบอกเลยว่าคันนี้นะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็พร้อมใช้งานสุดๆไปเลย ฟรีดาวน์ได้พี่ๆผ่อน ห้าพันห้าร้อย นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพขอแค่เอกสารยืนยันรายได้ชัดเจน ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโร ติดต่อหาลูกหมูได้เลย ใครอยากชมรายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะ จะเป็นยังไงนะ เป็นรถเกรด เอ จริงไหมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะในช่องลูกหมู วีออสมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้ลูกหมูก็พารถมาให้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถที่นะคะนิยมมากๆนะคะ หลายๆคนนะคะนำไปใช้นะไม่ว่าจะไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้ไปวิ่งงานสามารถได้เลยนะคันนี้นะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วย ประหยัดงบผ่อนด้วยคันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อน ห้าพันห้าร้อย เท่านั้นพี่ๆค่ะกับตัว โตโยต้า วีออส หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบแปด คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้จัดยอดเต็มได้เลยนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะพี่ๆค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ กับสีเป็นเครื่องตัดต่อกอไม้แน่นอนนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยพี่ๆจ๋าขอแค่นะคะ ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโร สามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลย ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นะคะ วันนี้นะคะก็พามารับชมโครงสร้างตัวรถแบบเต็มๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ แล้วก็อยากได้รถที่ประหยัดงบนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ จัดได้เลยคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นแบบฮาโลเจน มีไฟตัดหมอกคู่ล่างให้แล้วนะ ไฟเดี๋ยวขัดให้นะคะ ด้านล่างนะคะ มีคราบเหลืองนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ แต่ไฟหน้าสวยแจ่มเลยพี่เดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่มีเหลืองไม่มีแตกเลยนะสำหรับคันนี้นะคะโคมไฟด้านล่างเดี๋ยวลูกหมูขัดให้นะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับตัวรถได้สวยงามมากๆนะคะเหลี่ยมสันตัวรถไม่มีริ้วรอยเลยพี่ๆจ๋านี่เลย นะคะได้สีบรอนซ์เงินนะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะได้แม็กเดิมอลลอยโรงงานนะ นี่เลยนะคะ ยางเป็นยางปียี่สิบสามแต่ว่าเดี๋ยวลูกหมูเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยพี่ๆจ๋ายางนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยสำหรับคันนี้นะคะริ้วรอยตัวแม็กเนี่ยไม่มีร่องรอยเลยนะคะ มีนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรเดี๋ยวขัดให้เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถพี่ๆเงาๆคมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ ด้ามจับนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะพี่ๆจ๋าใครอยากได้คิ้วกันสาดเพิ่มแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวลูกหมูแถมฟรีให้กระจกเดิม toyota แท้แน่นอนนะคะพี่ๆบางคนเนี่ยสงสัยนะว่ารถเกรด A มันเป็นยังไงนะคะคลิปนี้มีคำตอบบอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆอ่ะขออนุญาตถอดกุญแจออกนิดหนึ่ง คอนโซลภายในนะคะจะได้เป็นสีดำกับสี rose gold ตัดกันได้สวยงามเลยนะคะโครงสร้างฝั่งประตูฝั่งนี้นะคะหัวน็อตสปอตเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะไม่มีร่องรอยนะการเฉี่ยวการชนการบุบการบี้ร่องรอยการโป๊สีพ่นสีแต่อย่างใดไม่มีเลยจ้าพี่ๆจ๋า นี่เลยนะคะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเรามาดูหัวน็อตฝั่งนี้นะคะไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขเลยนะคะไว้วางใจได้เลยพี่ๆซื้อรถกับลูกหมูไปนะคะได้ทั้งรถคุณภาพดีได้ทั้งความสบายใจในการขับขี่ไปด้วยนะคะตัวรถดีมากนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าโครงสร้างรถโคตรดีสปอตเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะเรียงกันสวยงามแบบนี้เลยจ้ะ ถ้าเกิดว่ารถมันโดนชนมาจะสังเกตยังไงพี่ๆเอามือลูบไปนะคะเอามือลูบลงไปเนี่ยมันจะนูนมันจะไม่เป็นรอยบุ๋มแบบนี้ นะคะมันจะไม่เป็นรอยบุ๋มแบบนี้นะมันจะนูนขึ้นมาแล้วก็จะมีร่องรอยการโป๊สีมานะคะนี่คือข้อดีของรถที่เพชรยนต์นะคะเราไม่ย้อมแมวขายลูกค้าแน่นอนนะอันนี้มั่นใจได้เลยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะกุญแจเป็นแบบไขแบบนี้เลยนะคะได้กุญแจแบบไขแบบนี้นะคะเบาะนะได้เบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้หนาๆนุ่มๆเลยตกแต่งลายได้สวยงามมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆอ่ะเราเข้ามาดูภายในตัวรถกันต่อเลย นะคะ คันนี้นะคะภายในตัวรถได้อะไรมาบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆจ๋านี่เลยพวงมาลัยนะคะเป็นแบบหุ้มหนังสามก้านแบบนี้นะคะเชื่อมต่อวิทยุได้นะคะปกติเลยนะ ยู เอส บี เชื่อมต่อได้นะคะตรงนี้ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยพี่ผ่อน ห้าพันห้าร้อย นะคะบอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆเอาไปวิ่งงานนี่คือแบบโอ้โหสบายบือเลยนะแอร์หมุนใช้งานง่ายๆแบบนี้นะแอร์เย็นมากๆพี่ๆค่ะคันนี้ได้ในส่วนของเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะคอนโซลต่างๆก็สะอาดพร้อมใช้งานนะคะ Vios หนึ่งจุดห้า อี เป็นที่นิยมมากๆนะคะสำหรับใครนะคะที่เปิดบริษัทนะคะรถเช่านะคะหรือวิ่งงานต่างๆนะคะแล้วอยากได้รถนะคะราคาเบาๆไปใช้งานแนะนำคันนี้ได้เลยนะคะแนะนำคันนี้ได้เลยเพราะว่านะคะมันคุ้มค่าสุดๆแล้วนะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังห้องโดยสารกันต่อเลยแล้วกัน นะคะด้านหลังห้องโดยสารของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะลืมแจ้งเลขไมล์เลยคันนี้นะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน โล นะคะ อ่ะเรามาดูนะคะ ด้านหลังของห้องโดยสารนะคะบอกได้เลยว่าก็กว้างขวางนั่งสบายเช่นเดียวกันนะพี่ๆจ๋า ด้านหลังห้องโดยสารก็กว้างขวางนั่งสบายเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆเบาะนะคะภายในเนี่ยเดี๋ยวลูกหมูถอดเบาะออกไปสปาให้ไปทำพ่นฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยเลยอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะทางเรามีบริการนะคะเก็บงานตัวรถให้ทุกอย่างนะไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมให้กับพี่ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันห้าร้อย ย้ำกันอีกทีนะคะรายได้สองเท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะคะมีเอกสาร ยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะจัดไฟแนนซ์ได้แน่นอนนะหรือใครจะซื้อสดก็จัดมาได้เลยนะคะด้านหลังนะคะไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะมีโครเมียมมาให้สองเส้นตรงไฟท้ายทั้งสองด้านเลยนะคะเซ็นเซอร์มีให้สองจุดนะสำหรับคันนี้ใครอยากได้กล้องหน้าหลังเพิ่มนะคะแจ้งได้เลยเดี๋ยวลูกหมูแถมฟรีให้เลยนะคะด้านหลังพี่ๆดูโครงสร้างตัวรถนะคะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขเลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่เลยนะคะช่องเก็บสัมภาระก็กว้างขวางนะลึกไปยันนู่นเลยนะช่องเก็บสัมภาระเนี่ยลึกไปยันตรงนู้นเลยนะคะด้านด้านท้ายนะคะเดี๋ยวมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่า มันจะมีไม้กั้นมาให้อีกอันหนึ่งเนาะคันนี้นะคะยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือมีให้ครบนะจ๊ะสำหรับคันนี้ นะคะ Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเปิดฝากระโปรงให้พี่ๆได้รับชมหน้าห้องเครื่องกันต่อได้เลยค่ะ โอเคค่ะพี่ๆเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะอย่างแรกนะคะคันนี้ได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะหรือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซีกำลังแรงม้าคันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดแรงม้าค่ะพี่ๆค่ะบอกเลยว่ามันประหยัดน้ำมันนะคะเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะเป็นน้ำมันเบนซินนั่นเอง กำลังแรงม้าเนี่ยหนึ่งร้อยแปดแรงม้าหนูถือว่าอัตราการเร่งดีมากนะพี่ๆนะไม่อืดเลยนะคันนี้ไม่อืดแน่นอนพี่ๆจ๋าโครงสร้างตัวรถนะคะแก้มซ้ายหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขเลยเครื่องหมายมอกมีให้ครบนะคะหัวน็อตต่างๆรูกลมรูเหลี่ยมนะคะยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบคานหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยใดๆเลยพี่ๆจ๋า ดูได้เลยนะคะด้านบนฝากระโปรงนะคะรูกลมรูเหลี่ยมฉนวนกันความร้อนมีให้ครบคันแบบนี้นะคะแบตเตอรี่ของเหลวต่างๆเดี๋ยวลูกหมูเช็คเปลี่ยนให้ให้เลยนะคะพี่ๆเอารถไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะลูกหมูจัดการให้หมดเลยตรงไหนเสื่อมตรงไหนเสียตรงไหนเอ่อเก่านะคะเปลี่ยนให้แน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะกับตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบแปดนะคะราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ผ่อน ห้าพันห้าร้อย นะคะพี่ๆบอกเลยว่าคันนี้นะคะมีประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ Toyota แถมให้ฟรีเลยหนึ่งปี สองหมื่น โลประกันฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะคะคุ้มๆแบบนี้นะคะหาไม่ได้แล้วพี่ๆจ๋าสนใจรีบติดต่อมาได้เลย ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นะคะหรือ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันแคปคลิปนี้มาแล้วทักไลน์มานะคะลูกหมูมีของแถมพิเศษให้ด้วยใครอยากได้นะคะรีบทักรีบโทรมาได้เลยนะคะวันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ